คิดถึงเธออยู่ทุกคืนทุกวัน โอ้รักที่เราเฝ้าฝัน มามีอันต้องโศกอกเอ่ย ห้ามใจเรา ว่าควรลืมเขาเสียเลย อย่าไปหวังชื่นกระเชย บุญเราเคยสร้างไว้ไม่ถึง คิดถึงเธออยู่ทุกลมหายใจ โทษเอ๋ยจะลืมเท่าไร ลืมไม่ได้อกใจคอยเพลอ แต่ชาตินี้ไม่มีบุญเทียมถึงเธอ ได้เพียงฝันมันละเมอ คิดถึงเธอทุกลมหายใจ คิดถึงเธออยู่ ทุกลมหายใจ ขอบคุณครับ
คิดถึงเธอทุกลมหายใจจากสปายนะคะ
สปายภาสกรเนาะอันนี้จาก Golden Song ทั้งหมดเลยนะนอกจากจะมีน้องสปายมีใครบ้างแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมแอ๊คโชคชัยนะครับแชมป์จากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น1ครับ
ค่ะ
ครับผมโตโต้ธนเดชนะครับผมจาก The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น2ครับ
ต้องขอต้อนรับทั้ง 3 คนเลยเนาะยินดีต้อนรับจริงๆก็บอก Golden Song นี่โอ้โหเป็นรายการที่คนติดกันเยอะมาก
ใช่แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่ารวมศิลปินหลายๆคนที่ร้องเพลงแล้วก็ชนะจากการประกวด ตอนนี้มารวมอัลบั้มกัน
ใช่
ไหมคะเป็นอัลบั้มอะไรคะเนี่ย
เป็นอัลบั้ม The Golden Song The Album ครับผมเป็นอัลบั้มรวมเพลงเก่าๆนะครับบทเพลงทองคำในอดีตที่หลายๆท่านคิดถึงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ขับร้องโดยพวกเราทั้ง 12 คนจากรายการ The Golden Song
เป็นซีซั่น 1กับซีซั่น2 ครับ
ซึ่งจริงๆซีซั่น1 กับซีซั่น
ใช่ครับ
2ซีซั่นรวมกันทั้งหมดกี่เพลงคะ
2
ทั้ง
24 บทเพลงครับ
24 เพลงครับ
อุ้ยจุใจ24เพลงนี่มันคือ
ผม
24 เพลง
จุใจ
ใช่ครับ
และที่สำคัญนะคะเรียบเรียงโดยคุณหนึ่งจักรวาลนะแล้วก็กำกับการร้องโดยคุณนนทิยาจิวบางป่าง
ใช่ครับใช่ครับ
ครูเจี๊ยบ
ใช่ครับ
ใช่ครูเจี๊ยบ
นั่นเอง
ครูเจี๊ยบที่เรารู้จักกันดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะอย่างโตโต้ร้องเพลงอะไรบ้าง
ของโต้นะเพลงที่โต้ร้องจะมีเพลงเดี่ยวคือเพลงท่าฉลอมแล้วก็เพลงคู่กับน้องอีกคนหนึ่งเนี่ยจากซีซั่น1นะครับผมเป็นเพลงนกเขาคู่รัก
ค่ะ ค่ะ นกเขาคู่รักค่ะ
โอ้ตายแล้วเห็นคนรุ่นนี้เนอะแล้วมาร้องเพลงแบบยุคนั้นน่ะชื่นใจอะฟังแล้วเพราะว่าเพลงพวกนั้นคุ้นหมดเลยแอ๊กอะครับ
ครับ
ของแอ๊กก็มีเพลงที่รักครับผมแล้วก็เพลงคู่นะครับคู่กับน้องอลิสครับเพลงรัก
เราไม่เอาคู่ดีกว่าน้องหนิงให้เขาร้องเดี่ยวโชว์สั้นๆกันคนละนิดดีกว่า
ขอเพลงเดี่ยว นะโชว์หน่อยไหม
ฮะ
อ่ะ
เอาแอ๊ก
โตโต้อ่ะโตโต้
เอาโตโต้ก่อนโตโต้
แล้วกันครับ
ท่าฉลอม
ครับผม
พี
พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม
เสียงนุ่ม
แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมยามยาก
โอ
ครับผม
นี่ถ้าเกิดได้ยินเสียงอย่างนี้นะหอบผ้าหอบผ่อนหนีตามเลย
้ย
ครับ
ไปเลยไหม
อ่ะ
ซื้อไหมครับแม่ซื้อไหม
แม่ไปเลยนะ
ซื้อสิ
ซื้อ
ซื้อไหม
ต้องซื้อแล้วครับต้อง
แหม
หมายถึงซื้ออัลบั้มเหรอครับ
ซื้อแล้ว
ซื้อหมดทุกอย่างเลยลูก
อ่ะแอ๊กอะ
ของแอ๊กก็เพลงที่รักครับผม
ที่รักเหรอ
นานแล้วพี่หลงพะวงมินาย นานแล้วพี่ไม้จะได้พี่รม นานแล้วพี่รักคอยจากชื่นชม นานแล้วรักเพียงลมลมตรมเช้าค่
โอ้โห
โอ้โห
ำ
คือจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะ
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้พอได้ยินนะเขาพูดได้ยินเพลงแล้วได้ยินบอกสปายบอกให้ซื้อให้ซื้อพี่ซื้อได้จริงๆเหรอ
ครับ ซื้อหมายถึงอัลบั้มเหรอครับ
ซื้ออะไรอะน้องพูด ทั้งหมดเนี้ยอะไร
นี่ไงคะแม่
ขายอะไรบ้างน้องหนิงพูดซิ
อัลบั้ม box set ค่ะ
อัลบั้มครับ
ครับ
คุณแม่
ครับ
ต้องจัดต้องซื้อน้องๆเขานะคะเอ้ยซื้อที่ผลงานน้องๆ
แน่นอน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เขานะคะคุณแม่ค่ะในอัลบั้มนี้มีอะไรบ้างคะสปาย
ครับ มี ในส่วนของเป็น CD นะครับเพลงที่เอาไว้เปิดกับเครื่อง CD ได้นะครับเป็น
ค่ะ
MP3 ที่บรรจุทั้ง 24 บทเพลงทองคำนะครับ
ที่บ้านมี
ฮะแล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีเครื่อง CD แล้วเราก็มีเป็น
ค่ะ
USB เสียบปุ๊บแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ
ในรถ
สำหรับใครที่ชอบฟังเพลงจากมือถือเนี่ยก็สามารถเขาจะมีอะแดปเตอร์มาอันหนึ่งนะครับเราเอา USB เนี่ยเสียบต่อเข้ากับมือถือออกลำโพงมือถือได้เลยนะครับได้ทุกรุ่นเลยนะครับผม
อุ้ยเราไปซื้อที่ไหนอะคะ
ก็ยังมีช่องทางติดต่ออยู่ข้างล่างนะครับ
ใช่ครับตอนนี้เราสามารถสั่งซื้อได้นะครับเบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับผม
ครับ
ครับผม
ถ้าท่านใดอยากได้ของขวัญปีใหม่ย้อนหลังนะครับหรือว่าของขวัญวันวาเลนไทน์นะครับผมตอน
ใช
ต่รุษจีนด้วย
นี้ก็ยัง ใช่ตรุษจีนด้วยนะครับคุณพ่อซื้อให้คุณแม่คุณแม่ซื้อให้คุณพ่อก็ได้นะฮะ
อ่าซื้อให้อากงอาม่า
ที่สำคัญ
ใช่ครับ
นะครับผม
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้วด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเป็นล็อตสุดท้ายแล้วก็คือง่ายๆพูดง่ายๆคือของจะหมดละ
ใช่ครับ ถูก
ใช่
ใช่
ต้องครับ
ทวน
ครับ
ของจะหมดละ
เบอร์ดีกว่า 02 669 8 669 9000 ต่อ
9000
7154 นะคะ หรือ 7287 02 669 9000 ต่อ 7154 หรือ 7128 ค่ะไอ้7287 ค่ะขออภัย
7287ครับ
หรือว่าสแกนที่ QR code ได้แล้วที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมค่ะอยากให้รีบนิดนึงสำหรับใครที่ชอบบทเพลงสุนทราภรณ์นี้นะคะเพราะว่าในการผลิตเนี่ยเราจะไม่มีการผลิตซ้ำแล้วเรียกว่ามันเป็น limited เลย
ครับ
ครับ
หมดแล้วหมดเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะอุ้ยแต่เฉพาะรายการเราอีกแล้วน้องหนิงค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่า6สายแรกที่โทรเข้ามานี่นะคะเฉพาะรายการเรานี่รับอะไรคะน้อง
ครับ จะได้รับเสื้อนะครับเสื้อ
รับเสื้อครับ
The Golden Song เวทีเพลงเพราะเป็น limited เลยนะครับผม
เป็นรุ่นแรกนะครับผมแล้วก็ไม่ผลิตแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ
ใช่ครับ
แบบนี้นี่เฉพาะ6สายแรกที่ซื้อผ่านรายการเรานะคะ
ไม่แค่เท่านั้นนะครับผมสำหรับมาคุยแซบโชว์ทั้งทีนะครับ
ครับ
อีก
3สายต่อจากนั้นนะครับจะได้รับโปสเตอร์นะฮะที่มีลายเซ็นเราทั้ง3 คน
ทั้ง 3คนครับ
ไปให้ด้วย
โอ้น่ารักมาก
เป็น
อยู่ในมือพี่หนิง
นะคะ
ต้องบอกว่า
แล้วครับโปสการ์ดนะครับ
นี่เลย
ค่ะในช่วงโควิดนี้เราจะไปติดตามผลงานน้องๆก็คงยากนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะซื้ออัลบั้มนี้เลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะ
Golden Song ของเราค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องๆทั้ง3คนเลยนะคะโตโต้แอคสปายค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะอย่า
ขอบคุณ
ะ
ลืม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามผลงานของน้องๆเขาด้วยนะคะเบอร์โทรศัพท์เราก็ขึ้นให้อยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะช่วงบ่ายขอบคุณที่มาแซ่บกับเรานะคะกลับมาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บโชว์